เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงโขนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลโรงเรียนพระดาบทและโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพุ่มดอกไม้ พระราชทานเข็มพระนามาภิไธยสธแก่ข้าราชการครูและผู้มีอุปการะคุณจำนวน เจ็ดสิบสาม คนแล้วพระราชทานประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่หกรวม หนึ่งร้อยสามสิบ คนพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีมีผลการเรียนดียอดเยี่ยมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนที่มีผลการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันรำวงมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามและนักเรียนที่มีคะแนนการทดสอบระดับชาติหรือ เอ็น ที เต็มหนึ่งร้อยคะแนนรวมสิบเจ็ดคนพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลโรงเรียนพระดาบทและโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คนโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดทำการเรียนการสอนมาครบ สี่สิบสอง ปีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและผู้แทนผู้ปกครองเครือข่ายโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาเนื่องในโอกาสสำเร็จการศึกษาโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงนักเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบประกอบด้วยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามกราบถวายบังคมลาเป็นทำนองเหเรือรำถวายพระพรโดยนักเรียนบกพร่องทางการได้ยินการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดจองถนนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาโดยนักเรียนชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษารวมทั้งการบรรเลงและขับร้องเพลงหมู่สมเด็จพระปิยชาติโดยวงดนตรีไทยของโรงเรียน องคมนตรีเป็นประธานในพิธี